สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ Tour on the Way นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วงของ Farm on the Way นะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าเจาะบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็มีนโยบายส่วนตัวของเราเองนะครับที่จะเจาะบาดาลนะครับ โดยเราได้ทำการ research หาข้อมูลนะครับ โทรติดต่อกับทางร้านนะครับ นี่คือร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ โดยช่างศักดิ์นะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการศึกษาหาความรู้อยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ในการที่จะว่าจ้างและก็ติดต่อให้เจาะบาดาลให้นะครับโดยเราได้ทำการโทรไปสอบถามในส่วนของราคาขั้นตอนแรกถ้าเป็นการเจาะอย่างเดียวราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจาะพร้อมกับติดตั้งโซลาร์เซลล์เราจะเจาะใช้ค่าใช้จ่ายหมดไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้ทำการโทรติดต่อนะครับ step แรกเราจะถามราคา step ถัดไปสิ่งที่ได้ step ต่อมาก็คือสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แล้วเราก็สอบถาม หลังจากที่เราสอบถามกับช่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ได้ข้อมูลครบถ้วนพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติใน step ต่อไป เราก็ทำการนัดวันเวลากับช่างนะครับ เพื่อให้ช่างเข้ามาเจาะบาดาลให้กับเรานะครับ และนี่ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ช่างได้โทรติดต่อเข้ามา ช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเรากำลังงัวเงียกำลังแบบเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆ ตอนแรกช่างทักเข้ามาในไลน์เนาะ ซึ่งเฮากับแบบทันได้ตื่นอ่าประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ช่างก็เลยโทรมาอีกรอบหนึ่งอ่าก็เลยแบบเพิ่งตื่นขึ้นมาแบบขีตาให้ได้แกะเลยเพราะว่า เพลียนะครับ เพลียจากการเดินทางจากจังหวัดระยองนะครับ มื้อนั้นมีการไปเฮ็ดงานอยู่แถวระยอง เฮาก็เลยแบบเมื่อย เลิกงานแล้วเฮาก็กลับบ้านสารคามเลย หลังจากที่กลับไปถึงก็ค่อนข้างที่จะเพลียนะครับ อยู่ๆช่างเพิ่นก็โทรมาแต่เช้า เฮาก็ตกใจ ฮึช่างบอกว่าขอ location นะครับประสานเอ้าข้อยก็ตกใจจากที่งัวเงียอยู่นะครับ ตาซื่นมากกะทีนี้เขาก็เลยแบบทำการแบบแจ้งส่ง location ให้ช่างไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ช่างมาฮอดนะครับ ประมาณแปดโมงเช้านะครับ เพิ่นก็เตรียมทีมงานมาครบเลยนะครับ พร้อมอุปกรณ์การเจาะช่างแบบทำงานไวมาก นี่เป็นบรรยากาศในการขุดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมสถานที่ในการเจาะนะครับ มองนี้นะครับ ผมได้ลองยางเบิ่งกับช่างแล้วนะครับ มองที่มันมีน้ำนะครับอีโตที่แบบว่าเราถือเป็นเหล็กนะครับ มันจะเป็นนุ่งนวง มีความรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดนะครับ ที่จะดึงลงข้างล่าง แต่ถ้าเกิดว่ายางไปหมองที่มันบ่มีน้ำเหล็กตัวนั้นมันสิเบาๆ มันจะมีความรู้สึกที่แตกต่าง ซึ่งตอนแรกผมก็เบิ่งบ่เข้าใจว่ามันจะมีความรู้สึกยังไงนะครับ ก็เลยขอเพิ่นลองหายางน้ำเบิงสรุปแล้วมันจะเป็นน่วงๆนะครับ มองที่ว่าเพิ่นมาเจาะให้หมองเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบน่วงลงข้างล่างนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราได้ทำการขุดเจาะบาดาลนะครับ เพื่อการเกษตรนะครับ นี่เป็นนโยบายส่วนตัวของเราเองนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เราคิดไว้ตั้งแต่เด็กนะครับบ่แม่นว่าเพิ่งคิดได้มือสองมือเนาะเฮาคิดมาหลายปีนะครับ เป็น ยี่สิบ ปีได้เฮาเห็นตั้งแต่ ความแห้งแล้งต้องรอแต่ฝนรอแต่ฟ้านั่นนู่นนี่ผู้ปกครองเฮาพ่อแม่เพิ่นก็บ่กล้าเจาะด้วยความที่ว่าละแวกข้างๆนะครับผู้ใดเจาะเพิ่นก็บ่มีน้ำนะครับเจาะสิบเจ้าได้อยู่สองเจ้านะครับเขาเจ้าเพิ่นก็เลยรู้สึกแบบเป็นกังวลเนาะกลัวเจาะไปแล้วกลัวไม่มีน้ำเนาะก็เข้าใจนะครับทุกคนเกิดมาพร้อมกับความกลัวนะครับคันเฮามัวแต่ย้านมัวแต่กลัวเราก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีเราก็ไม่เห็นเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อเนาะนี่ก็เลยเป็นอีกที่มาหนึ่งในการเจาะบาดาลนะครับเจาะเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ไปเลยว่านาของเรามีน้ำหรือไม่มีนะครับสรุปแล้วมีนะครับน้ำหลายพร้อมเนาะเจาะไปเจ็ดสิบเจ็ดเมตรได้น้ำอยู่ที่สามสิบสองเมตรแรกเจาะลงไปได้น้ำแล้วเพิ่นบอกว่าอุ้ยน้ำเยอะมีน้ำเยอะนะครับมีน้ำเพียงพอที่จะใช้ตลอดทั้งปีก็เลยเพิ่นก็เลยเจาะลงไปให้อีกเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับเพื่อที่จะให้มีน้ำเพียงพอสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีเนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่เราสอบถามช่างมานะครับซึ่งความรู้ส่วนนี้เขาก็บ่ได้มีเยอะดอกเขาก็อาศัยการลองผิดลองถูกนะครับอันนี้เป็นอ้ายนะครับที่เป็นคนหาข้อมูลนะครับแต่คนดีลงานเป็นตัวกระผมเองนะครับหยก on the way เนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการเฮ็ดงานตอนเช้านะครับบอกเลยว่าแดดแรงมากเนาะอุณหภูมิณวันนั้นนะครับอยู่ที่สามสิบเก้าองศานะครับตอนเที่ยงอยู่ประมาณสี่สิบสององศานะครับลมมามีแต่ความร้อนนะครับนี่เป็นบรรยากาศตอนที่เพิ่นกำลังค่อยๆต่อท่อลงนะครับอันนี้สิมีแบบว่าเพื่อนบ้านนะฮะที่ว่าหน้าติดกันเนาะเพิ่นก็มายืนเบิ่งเพิ่นก็ลุ้นอันนั้นพ่อก็ลุ้นนะครับเสื้อดำๆยืนเบิ่งกับเพิ่นเนาะเราย่านเราเป็นกังวลว่าจะมีน้ำบ่เจาะลงไปแล้วสิได้น้ำหลายหรือเปล่าก็เข้าใจเนาะด้วยเจเนอเรชันของอ่าผู้ปกครองของเราเพิ่นก็ยังแบบว่าติดโบราณนั่นนู่นนี่ต่างๆนานาแต่ไม่เป็นไรเราเป็นเด็กยุคใหม่นะพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้ที่ดินผืนนี้มีมูลค่านะครับเป็นอีกหนึ่งคำมั่นสัญญาที่เราเคยโพสต์ไว้ใน Instagram ที่แบบว่าปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมพูดไว้ว่าผมจะกลับมาสร้างมูลค่าที่ดินแห่งนี้ให้มันมีมูลค่าที่สูงที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ผ่านไปสามปีผมได้กลับมาเห็นตามคำสัญญานะครับก็คือเจาะบาดาลทำไมต้องเจาะบาดาลเนาะเจาะเพื่อให้มันมีน้ำน้ำเป็นต้นสายของชีวิตเลยคันบ่มีน้ำมันไปต่อบ่ได้ครับโดยสภาพภูมิประเทศจังหวัดมหาสารคามหรือละแวกบ้านผมเบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องรอบๆข้างมีแต่ความแห้งแล้งมีแต่ความร้อนแรงเนาะแต่ผมสิมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันมีแต่ความเขียวขจีเนาะนี่คืออุดมการณ์ที่เฮาวางไว้นะครับเราจะไม่ทำนาเนาะเราจะเปลี่ยนจากการทำนามาเป็นทำสวนเนาะเราจะเปลี่ยนจาก farmer เป็น garden one day โอ้ดูให้สอบไฮโซขึ้นมานะครับคือเราอยากให้แบบว่ามันมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นตอนเป็นเด็กคำบอกเขาอาจจะว่าได้มีมูลค่ามากเพียงพอเนาะแต่สักมือหนึ่งที่เขามี ประสบการณ์มีอายุที่สามารถเป็นผู้นำได้นะเราสามารถต่อยอดต่างๆได้เราก็สามารถพูดกับผู้ใหญ่ได้ด้วยเหตุและผลนะครับว่าเราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดินแห่งนี้ไปในทิศทางไหนนะครับนี่จะเป็นช่วงที่เพิ่นกำลังเป่านะครับเป่าว่ามันมีน้ำมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งตอนเป่าน้ำมันก็ฟงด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 งขึ้นมาเออน้ำเยอะนะครับ น้ำไหลแล้วก็เป็นน้ำจืดนะครับเป็นน้ำที่ไม่เค็มไม่ใช่น้ำกร่อยเป็นน้ำจืดที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยเออถือเป็นความโชคดีนะครับเพราะว่าละแวกข้างๆหน้าข้างๆเจาะไปประมาณสิบบ่อนะครับแต่อยู่บ่อหนึ่งแล้วก็อีกบ่อหนึ่งคือบ่อของผมเป็นบ่อที่สองนะครับอันนี้ก็คือแบบญาติผู้ใหญ่นะครับที่เพิ่นเจาะน้ำได้นะครับเพราะว่าน้ำเพิ่นติดห้วยมันมีมันเป็นทางน้ำผ่านอยู่แล้วมีน้ำใส่ตลอดทั้งปีนะครับงัวควายเพิ่นได้กินน้ำตลอดทั้งปีแต่ของเราไม่มีนะครับแต่ตอนนี้ทุ่งนาของเราจะเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่เราขุดเจาะบาดาลได้น้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับสเต็ปต่อไปเราจะทำที่นาแห่งนี้ให้เป็นที่สวนให้ได้และให้ดีที่สุดอุดมการณ์ของผมตั้งใจไว้ว่าผมสิเฮ็ดให้นาทงนี้เป็นนาโมเดลเป็นนาต้นแบบเป็นนาแห่งการเรียนรู้นะครับทุกคนจะได้มาศึกษาหาข้อมูลกับนาผืนนี้นะครับแล้วก็จะมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ มันจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ณวันนี้ทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุดทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิตนะครับวันนี้นะครับเราได้ทำอย่างดีที่สุดนะครับและยังไม่ถึงกับว่าสุดชีวิตแต่เราได้ทำแล้วเราได้ลงมือทำเราได้เห็นข้อผิดพลาด เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นดินแห่งนี้จากที่นาเป็นที่สวนนะครับเพื่อเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้เกษตรกรแถวหมู่บ้านมีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับนี่คืออุดมการณ์ที่ผมตั้งใจที่จะทำนะครับเป็นผู้นำต้องทำให้ดูนะครับผมเน้นทำไม่เน้นพูดนะครับเวลาพูดจะไม่ทำเวลาทำจะไม่พูดนะครับนี่เป็นวันที่สองนะครับเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหลังจากที่เขาเจาะบาดาลเซตมือนี้เป็นมือของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ติดตั้งแผงสี่สิบห้าวัตต์นะครับทั้งหมดสามแผงแล้วก็หัวปั๊ม submerse เนาะอ่าย่อนความลึกลงไปเนี่ยย่อน submerse ลงไปเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเมตรแล้วก็ปากท่อนี่เพิ่นบอกว่าหนึ่งส่วนสองว่าซั่นอันนี้ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าไงเนาะจำมาได้ซะมีเป็นมือของการติดตั้งแดดดีมากเป็นที่น่าพอใจได้ใช้บริการกับพี่ๆโซลาร์เซลล์มหาสารคามส่วนตัวผมประทับใจเนาะ เพิ่นทำงานรวดเร็วทันใจนะครับพอเห็นน้ำออกมาเสียชื่นใจครับดีใจครับน้ำออกมาเต็มทอเต็มทอเต็มทอน้ำใสน้ำจืดน้ำดีมีมากเพียงพอประทับใจแห้งครับบอกก็ว่าเนาะมือที่น้ำออกมาผมยืนน้ำตาซึมเราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้เนาะเรามีมโนภาพอีกห้าปีสิบปีที่แห่งนี้มันจะเปลี่ยนไปการเฮ็ดเกษตรเฮาบ่ได้มองระยะสั้นนะครับการทำเกษตรเป็นการมองระยะยาวเฮาต้องมองภาพให้ออกครับวิสัยทัศน์เฮาต้องก้าวไกล ต้องไปให้ถึงตั้งมั่นตั้งใจเฮ็ดให้ได้ มื้อนี้เขาเจาะบาดาลออกมาแล้วเขาเห็นความสำเร็จก้าวแรกแล้ว สเต็ปต่อไปมันต้องดีขึ้น และเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนนะ จะเป็นกำลังใจและก็รอติดตามต่อไปนะครับ ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนนะครับ รอติดตามชมนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ